หน้ากระดานสามแถวหาครับเจ้า ดีบ้านับ หนึ่ง สองสามสามจัดแถว นิ่ง นับตลอดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ตามระเบียบพัก ทำความเคารพผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ตอนนี้ ทั้งหมดแถว ตรง วันทยา ฮัท
ผมนายศิริศาสตร์กาลบะพฤกษ์หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สดสิบสามกันดุลี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยสดสี่ท่าชนะหน่วยสดสิบสามกันดุลีและชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้สุราษฎร์ธานี เพื่อเปิดจุดพักรถจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่บัดนี้พร้อมแล้วครับ
มึง ตามระเบียบพัก ทำความเคารพผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้สุราษฎร์ธานี ทั้งหมดแถวตรง วันทยาฮัท
ผมนายธีรดาการรับพฤกษ์ หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สดสิบสามกันดุลี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยสดสี่ท่าชนะ หน่วยสดสิบสามกันดุลีและชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้สุราษฎร์ธานี เพื่อเปิดจุดพักรถจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่บัดนี้พร้อมแล้วครับ
มึง ตามระเบียบพัก
ขอให้ระวัง และก็ ขอสวัสดีปีใหม่
หมด แถวตรง เลิกแถว